นี่คืองูเส้นด้ายบาร์เบโดสที่หลายคนเข้าใจผิดว่าเป็นไส้เดือน ลองนึกภาพงูที่มีขนาดเล็กจนสามารถวางบนเหรียญ 25 เซนได้ งูชนิดนี้มีความยาวเฉลี่ยเพียง 10 เซนติเมตรเท่านั้น และมีเส้นผ่าศูนย์กลางเท่ากับเส้นสปาเกตตี้ เล็กมากจริงๆ งูเส้นด้ายบาร์เบโดสถูกค้นพบครั้งแรกในปี 2008 โดยนักชีววิทยาแบร์เฮดเจสบนเกาะบาร์เบโดสในแคริบเบียน ที่น่าสนใจคือมันเป็นงูตาบอดและชอบอาศัยอยู่ใต้ดิน ใต้ก้อนหิน หรือขอนไม้ จึงไม่แปลกที่คนมักเข้าใจผิดว่าเป็นไส้เดือน อาหารโปรดของมันคือ มด ปวกและหนอนขนาดเล็ก แต่สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดคือระบบการสืบพันธุ์ งูตัวเมียวางไข่เพียงฟองเดียว แต่ไข่มีขนาดใหญ่มาก เมื่อเทียบเท่ากับตัวแม่ และลูกงูที่ฟักออกมา มีขนาดถึงครึ่งหนึ่งของความยาวแม่ นี่เป็นสัดส่วนที่ใหญ่มากเมื่อเทียบกับงูธรรมดา เหมือนคนเราคลอดลูกที่มีขนาดครึ่งหนึ่งของตัวเองทีเดียว น่าเสียดายที่งูชนิดนี้กำลังเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ เนื่องจากป่าในบาร์เบโดสเหลือเพียง 10% เท่านั้น ทำให้อนาคตของงูที่เล็กที่สุดในโลกนี้ไม่แน่นอน คุณอยากจะเลี้ยงมันไหม?